นี่กูชอบน้องปีเตอร์จริงนะเอาจริงนะ
น้องปีเตอร์เฮ้ยเรามาหมดเลยเนี่ยทั้งลูฟี่ทั้งปีเตอร์ทั้งน้องกบทั้งแบคคุง
อะไรแบ็คคุงคืออะไรไม่รู้จัก
โอ้อะไรวะออกจะดัง
มาจากไหนอะแบ็คคุงมาจากไหน
สวัสดีทุกคนกันเลยนะครับ
มุดดินไปมึงอะ
วันนี้เราจะมาเป็นประยุทธ์จันทร์
เป็นคนเดียวแต่มึงอะ
วันนี้เราจะมาสร้างรถถังกันพี่รู้จักรถถังกันหรือเปล่า
มันรอดตุนแมงสาบเลย
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นเด็กดูเด็กดู มาพี่รถถังอ่ะรถถังอ่ะพวกพี่สร้างกันก่อนเลยเดี๋ยวผมแต่งเติมให้อ่ะ
อะไรรถถังให้แต่ง
เอาของน้อยๆอ่ะพี่รู้ป่ะรถถังมันเป็นยังไงอ่ะ
รู้ดิ
พี่ลองสร้างกันเลยอ่ะพี่สามคนช่วยกันสร้างอ่ะ create เลยอ่ะมาดูนะครับว่าเราจะได้รถถังมาเป็นรูปร่างยังไงนะทุกคนนะ
พี่อะไร เอาเรื่องเล็กเดี๋ยวพี่ไปเอาใหญ่ๆทำไม
เอามัน
เอาแบบว่าไปด้วยกันให้ได้หมดอ่ะ
ไม่จะ ถ้าเล็กมันจะถึงเหรอ
อันนี้เสร็จแล้วเนี่ยเสร็จแล้วเนี่ย
มาแล้ว
ตามช่วยกันสร้าง
<laughs>
ตามช่วยกันสร้างรถถัง
มาดิ
มันบอกให้เราสร้างรถถังอะพี่ คิดว่าไงวะ
สร้างรถถังแบบว่า ขนาดแบบว่าค่อนข้างใหญ่
กากบาทพี่คิดกากบาท กดเลขหนึ่งแล้วเออนั่นแหละเป็นปะเนี่ยเป็นปะเนี่ย เป็นเกย์เป็นปะ
บูลลี่ไอ้เหรอ
กูไม่ได้เป็นเกย์
บูลลี่ไอ้เหรอไอ้สัส
กู ชอบผู้หญิงไอ้
ไม่
ใจเย็นใจเย็น
สัส
สร้างเลยครับสร้างเลยสร้างเลยอันนี้คือแบบข้างๆเหรอ
เกย์
หรือข้างหน้า
อ่ะ อัน
ข้างๆหรือข้างหน้า
นี้คือตัวรถถังเดี๋ยวจะทำแบบค่อยลงสายพานไหม
อ๋อคือตัวสายพานเอ้ย
อย่าอลังการมากนะพี่นะเอาให้มันกากๆพอให้มันไป
อลังการดิอลังการดิ อลังการ
ให้มันไปคิดเองพี่ให้มันไปคิดเอง
กับตรงนี้
เอาว่ะเอาว่ะโอเค
พี่สร้างก่อนนะผมไม่รู้อ่ะผมกลัวสร้างช่วยพี่แล้วมันผิดอ่ะพี่สร้างก่อน
อ่ะ
<laughs> สรุป
กูสร้างเป็นตัวแล้วกัน
พี่วางโครงก่อนอ่ะ
พี่ไอ้สร้างคนเดียว
ไม่เรายังไม่รู้โครงไงวางมั่วซั่วไม่ได้
อ๋อเรายังไม่รู้โครง
ให้เขาวางโครงก่อนไม่งั้นเราก็จะช่วยไม่ได้
อ๋อเหมือนโครงบ้านปะ
ใช่ใช่ใช่โครงไก่มั้งไอสัตว์
กูมีปืนใหญ่ด้วยนะนี่เห็นปะรถถังอ่ะ
ไป เฮ้ยจริงจริงคุณถังจริงอันนี้เราไว้ข้างบนพี่เราไว้ข้างบนพี่นี่เป็นไงพี่ไอ้ยังมีประโยชน์อ่ะพี่เข้าใจปะ
เฮ้ย อะไรอ่ะ
A few moments later.
เรื่องไม่ม้วนยิ้มหัวเองอ่ะ
ตอนนี้นะครับทุกคนผ่านไปประมาณ5 นาทีแล้วจะไม่เป็นรูปทรงเลยครับ
อะไรอะไรจับเวลาอะไรเนี่ยอะไรเนี่ยยังไม่ได้พูดเลยจับเวลา
ผมให้ ไม่ก็จับเวลาอยู่ไงก็ดูก่อนว่าพวกพี่อ่ะจะสร้างกันถึงเวลาตอนไหนอะไรอย่างเงี้ย
น่ายังไงมันบล็อกมันเหลื่อมๆอยู่เนี่ยวินมึงเห็นปะเนี่ย
มันลืมเหลืองนะผมมาใส่ให้แล้วกันนะผมยัดใส่ให้ตอนนี้นะครับรูปร่าง
โอ้ยเดี๋ยวผม ยัด ซ้อนเข้าไปเลยเนี่ยนี่
ตีตะขาบอะไรมึงเนี่ยไอ้สัตว์
ของรถถังของพวกเรานี่ก็
โอลาตีตะขาบกัน
เริ่มแล้ว
ตีตะขาบไง
แล้วมาทำตีตะขาบแบบตะขาบเลยนะมึงดูดิ
ไหนอะ
เอ้ย
เนี่ยมึงทำตีตะขาบตีตะขาบอ่ะ
นี่ไงตะขาบไง
ตีตาขาบมาคนละตีตาขาบแล้วพี่
เนี่ยมันตีตะขาบกัน
แบบไก่อะไก่อะ
อันนี้มาตาขาบไปเป็นสัตว์แล้วจะเปิดแบบโอ้ย
มีหางด้วยเห็นปะ
เออว่ะเอาอย่างงี้ก็ได้ เอาแบบว่าเราแบบไม่
ด้วยอ่ะ
พี่ตังมันมีหางด้วยเออ
เราแบบไม่เหมือนใครดีกว่างั้นอ่ะนี่นะครับตีตะขาบอย่าเถียงนะครับอันนี้คือตีตะขาบนะครับอันนี้คือคนที่พวกคุณจะมาว่าพวกผมไม่ได้นะครับใช่ไหม
นี่
เออนี่คือตีนตะขาบ
พวกคุณจะมาว่าพวกผมไม่ได้ครับบอกว่าไม่ใช่พี่มันไม่ใช่ตีตะขาบพี่ไม่ใช่อันนี้คือตีตะขาบ 100%
อ่ะ ที่นั่งบัลลังก์อ่ะกูเอา
อ่า เอางี้เดี๋ยวพี่มันนั่งมันจะรอดเหรอตรงนี้
นั่งเนี่ยแหละ นั่งปืนแหละ
เฮ้ยเวลาเขานั่งในไม่ใช่เหรอแบบเป็นรูลงไปหรือเปล่าำรูดิ
นี่ ธง
อันนี้คือเสร็จแล้วเหรอ
ปักธงด้วยนี่
เสร็จแล้วดิ
เสร็จแล้วเหรอ
ไม่ยุ่งยาก
จบแล้ว
แค่นี้
เฮ้ยเดี๋ยวกูเอาปืนให้
เอาปืนโอเคตอนนี้เรือไม่ใช่เรือดิรถถัง
รถถัง
ก็ไม่ใช่รถถังอยู่ดี <laughs> อันนี้รถถังเหรอ
นี่คือรถถัง
เฮ้ยเรามีพลปืนอยู่2 คนเลยเหรอ
เออนี่มีปืนสามกระบอกนะดูด้วยสามกระบอก
เฮ้ย สามเขาบอกเลยเหรอ
หน้าขาวนะหน้าขาวนะกูยิงใส่หน้าขาวนะ
อันนี้คือแบบว่าแบบไม่ต้องไปทำแบบว่าสงครามนะอันนี้คือไม่ได้สงกรานต์
ไปกด
ร้านละร้านนี่ไงเออได้วะได้
ไป
เออ
เงี้ย
เนี่ย
ได้อยู่นะได้อยู่นะได้อยู่นะ
เงี้ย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 
ปุ่มอะไรวะเนี่ยมันปุ่มอะไรวะอะไรวะเอ้ยอะไรอ่ะ
เฮ้ยยิงไงยิงไง
ปุ่มไว้ยิงปุ่มยิง
มาดูนะครับว่าเราจะไปดับสุดท้ายหรือเปล่านะครับวันนี้ตอนนี้พลข้างหน้านะครับเขาบอกว่าใครที่อยู่ข้างหน้านะครับมันจะตายไวนะครับเราก็ไม่ใช่อยู่ข้างหน้าเนาะ
งั้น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 
งั้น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 เฮ้ยเฮ้ยก่อนว่า เฮ้ยอย่ากดอย่ากดเนี่ย
อะไรไม่ได้กดไม่ได้กดแล้วเออ
โอเคโอเค
เรียบร้อย
เอ้ย
เฮ้ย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  เป็นไงธงกูช่วยชีวิต
เราจะคว่ำกันก่อนนะ
อันนี้นี่
ธง Free Fire เนี่ย
น
เฮ้ยมันคุมง่ายอย่างวะ
ี่กลับให้แล้ว
นี่ถ้าปักธงมันแสนเลยเนี่ย
พี่ว่าด่านนี้แล้ว
สบายสบาย
มันจะมีคนดื้ออยู่คนนึงด้วย
โอ้ยเช็ดตูดว่ะเช็ด
เฮ้ยเฮ้ย
เหี้ยอะไรวะเนี่ย
ตูดว่ะ
เป็นไงเป็นไงรถถังเราเฟี้ยวป่ะเป็นไงรถถังเราก็เฟี้ยวอ่ะพี่เฟี้ยวจัดอ่ะเฟี้ยวจริง
ตูดว่ะ เฮ้ย
เว็บร้อยอ่ะเครื่องเว็บร้อยอ่ะรถถังเครื่องเว็บร้อยอ่ะ
เรียบร้อยอ่ะพี่ตังลองบังคับไหม
ไม่ลงไม่ลงจะตาย
ไม่ตายพี่ไม่ตายไม่ตายไปลองเพลงพี่
ไม่เห็นมีอะไรเลย
อุ้ยอุ้ยธง
ถ้าอย่างนี้เราจะไปได้เปล่าวะถ้าอย่างเงี้ย
เรามันตึงอยู่แล้วเฮ้ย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 
เอ้า ไอ้วินตาย้
ได ร้อยเอาหัวจุ่มไอ้เหี้ย
ตาย
แล้วหาทางดีด้วยนะหาทางลงด้วยนะไอ้สัตว์
ไอ้วินตาย
ตอน
หาหัวลง
เปื่อย
นี้เราเสียพลทหารไปหนึ่งนายเขาได้ตาย
เปื่อยเลยไอ้เหี้ยทีเนี้ย
ในสงครามพี่ไอ้หัวโล้นพี่ไอ้หัวโล้น
ที่นั่งไอ้หาที่
กูรูลิน
ไอ้หาที่นั่งเลยเพื่อน
โอ้ยโอ้ย กูล่องหนกูไม่รู้ละกูนั่งแล้วเฮ้ย
เอ้ยเกือบ
กูแตก
เฮ้ย
ไอ้แบ็คไอ้แบ็คกูแตกแบ็ค
ไม่ ไม่
ไอ้เล่นเหลือครึ่งนึงเห็นไหม
ว้า แล้วเสีย2พลทหารแล้ว
ตาย
กูมีเพื่อนแล้วแค่นั้นแหละกูมีเพื่อนแล้ว
อุ้ยที่นี่แม่งหนักจริงว่ะเฮ้ยข้าศึกแม่งเก่งจัดเลยว่ะพี่ตัง
น้องปีเตอร์รอดว่ะเอ้
เฮ้ยน้องปีเตอร์รอดว่ะน้องปีเตอร์น้องแป๊กคุงรอดว่ะเรียบร้อยมันกินนี้ไปแล้วพี่มันกินขาเราไปแล้วพี่
ตายมึงตาย ไอ้แบ็คตายไอ้แบ็คหัวรถ
ชิวพี่ชิว
ไอ้เนนแบ็คเนนแบ็ค
ชิว
ไอ้แบ็คกลายเป็นเนนแล้ว
หัวโลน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 
แบ็คขึ้นมาแล้ว
ผมยังรอดอยู่พี่เอ้าตายตาย
เฮ้ยเฮ้ย แบ็ค
ชิบหายแล้วพี่แล้วไม่มีที่อยู่แล้วพี่
อัดคลิปอยู่มึงอะไรเดี๋ยววินนี่สัตว์
ชิวชิวพี่
เราเละเราแย่แล้ว
โอเค
เกาะอะไรอ่ะว้า
แบ็ค ที่นั่งน้องแบ็คที่นั่งน้อง
พี่ พี่ตังพี่ตั
นั่งหน้าพี่มานั่งหน้าเลย
ง เรียบร้อยเรียบร้อยกูแตก
เออกูแตก
กูแตกกูแตก กูแตก กูแตก แตกกูยังไม่แตกยังตายเหรอ เฮ้ยเฮ้ยอย่าเพิ่งดิเฮ้ย
เฮ้ย กูยังไม่ขึ้นกูยังไม่ขึ้นกูยังไม่ขึ้น
เฮ้ยพี่รีบกดจังเล่า
กูไม่อยากงอมกูไม่อยากงอมอย่า
เอ้ยอะไรอะอะไรอะอะไรอะ
โอ้พี่เรายังไม่ได้สร้างเรือที่มันดีกว่านี้เลยนะเว้ย
นี่ไง แว่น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 
มาตรงนี้ปลอดภัยแล้วอ่ะวินกูว่า
เอ้ยมึงอย่าเพิ่งยกล้อดิมึงอย่าเพิ่งยกล้อมึงอย่าลงไปตั้งล่าง
เฮ้ย
กูงอมกูงอม
ว้ายไปพี่เบิร์ดเราตายเลยก็ได้พี่เราจะสร้างใหม่
ไอ้เหี้ยกูงอม เออเราต้องสร้างใหม่เราไม่อะไรทำ
ตายเลย
ไม่จะสร้างใหม่อันเก่าได้แหละแต่ว่าเราจะทำเป็นโดม
เอาแบบเรือโง่ๆแล้วไม่อยากเรือโอพีอ่ะไม่มีอะไรทำอ่ะกากอ่ะ
เรือโง่ๆใช่ไหม
เอาไงเอาเงี้ยพี่มีวิธีมึงขึ้นเรือพี่จบโอเคป่ะ
ว่ามา ได้
เฮ้ย
ตอนนี้นะครับทุกคนพี่วินแกจะสร้างเรือเป็นของแกเองแล้วแกก็จะให้พวกผมไปนั่งเรือแกโดยที่พวกผมไม่ต้องช่างช่วยเขา
A few moments later.
นี่ใช่ไหมพี่ที่เป็นเรือที่พี่จะให้ผมไปอ่ะ
เหมือนกระจูเลยอ่ะวิน
ใช่เหรอพี่
นั่งคนละฝั่งอ่ะเห็นป่ะซ้ายขวาเออนั่ง
นั่งไงอ่ะนั่งแบบว่าไม่ต้องมีบังคับนะให้มันไปเอง
ไม่มีดิ
ไม่มีอ่ะผมวางกันแล้วพี่
ขอฝากเครื่องไว้หลังมึงแล้วกันนะ ขอฝากหน่อยนะ
มันจะรอดอ่ะมันจะรอดอ่ะ
มันจะแรง มันจะแรงหน่อย
ข้ามมาเพื่อป้องกัน
งั้นพี่เอาเก้าอี้ที่มันนั่งพี่อ่ะพี่อันนี้มันเป็น
ไม่ได้
เหลี่ยม
คลิปรถถังไงพี่นี่มันต้องมีปืน นี่แค่เนี้ย
เออวะ
<laughs> นี่แหละปืนพี่นี่แหละปืนโอเคได้ละ
ปืน นี่อะไรวะเนี่ย
โอเค
ลั่นเลยครับลั่นเลยครับ
ร้านอะไรครับโอเค
สวย
ไอ้พวกงอมงอมมึงเตรียมตัวตาย
เฮ้ยไอ้เหี้ยคนแรงเชียแรงจัดเอ้ย
เออ
มันแรงขนาดนั้นเลยเหรอพี่แรงขนาดนั้นเลยเหรอพี่
เฮ้ยพี่มันบังคับมันในแนวแบบซิกแซกได้เลยดูดิผมซิกแซกให้นี่ดูดิ
ไอ้แย่แย่
ด่านสุดท้ายมันไม่มีเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยรถ เฮ้ยพี่
แบ็ครู้ไปแล้วแบ็ค
เฮ้ยพี่อย่าบังคับให้ผมดิพี่บังคับทำไมอย่าบังคับพี่อย่า บังคับ
ไป
ดูแบ็คดิ
เออแล้วแบ็คไปไหนอ่ะแบ็คอยู่เปล่า
ไอ้เหี้ยไปแล้วสัตว์
พี่บังคับผมอยู่
ก็ใช่ไงมึงจะมายังไงอ่ะ
ขวาซ้ายพี่เลี้ยวซ้ายหน่อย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 
นี่เหรอ
ซ้ายหน่อย โอ้ไม่ได้อะไรไม่ได้
ซ้ายแล้วซ้ายแล้วซ้ายแล้วอ่ะ
รอเลยเฉยเลยเฉยมัน
ยาวๆเลยใช่ปะยาวๆเลยใช่ไหม
ซ้ายซ้ายซ้ายแล้วก็หน้าซ้ายแล้วก็หน้าซ้ายแล้ว
อ่ะหน้า
โอเคไปแล้วไปแล้วเออได้แล้ว
เอาแตกแตก
แตกไอเรือแตก
เย่แล้ว เย่ละ เย่ละ
กูว่าตายกูว่าตาย
งอม งอม
ผมจะไม่ตายผมยังไม่ตายผมยังไม่ตาย
งอ
ผมยังไม่ตายยังไม่ตายผมอยู่เก้าอี้อยู่
เอายังไม่ได้เหรอ
ไอ้วะ
มาแล้ว
เฮ้ยมาจริงดูดิ
เออ
งอม
แตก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 
งอมไม่ได้บักบ่อยไงเลยเป็นงั้นไม่ได้บักบ่อย
อะไรวะเนี่ยู
ต มตูม
แล้วทำไมเรารอดวะเนี่ยฮะ
ใครเล่าคนเดียววะพี่
โอ้กูแตกแอกงอม
กูไง
โอ้ยพี่ตังแม่งเก่งจัดอะบอกเลยอะโอเคนะทุกคนสำหรับคลิปนี้นะครับสร้างรถถังนะครับของประยวยนะครับก็ผ่านไปด้วยดีนะ
ไม่ได้เก่งไม่ได้เก่ง
เราแบบว่า นะก็คนโกงมันก็ไม่มีทางไปถึงเส้นชัยได้หรอกนะจริงๆแล้วอ่ะ
ไม่ได้เก่งไม่ได้เก่งหรอกไม่ได้เก่ง
ใช่ <laughs> ไม่ได้เก่งหรอกนะไม่ได้เก่งอะไรกันนะแล้วหรอกนะไม่ได้เก่งหรอกไม่ได้เก่งหรอกจริงๆแล้ว
<laughs> เก่งไม่ได้เก่งไม่ได้เก่ง เอาจริงไม่ได้เก่ง
ไม่ได้เก่งไงไม่ได้เก่งไงโอเคนะครับสำหรับวันนี้ก็
ไม่ได้ตึงไม่ได้ตึง
ประตูอะไรอ่ะ
ไปก่อนนะครับทุกคนถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ
อันนี้ทำไมไม่เอาประตูนี้มาเล่นอ่ะ
ใช่วับ
เออเอามาเล่นตั้งนานก็จบแล้ว
มันเล่นอะไรไม่ได้มันเล่นอะไรไม่ได้อ่ะพี่ขึ้นมาพี่เดี๋ยวจะจบคลิปเดี๋ยวจะจบคลิปละ
นึกว่าวาร์ปไปนู่น อะไรอ่ะ
สำหรับคลิปนี้นะครับไปก่อนนะครับทุกคน
มันคือยานอวกาศ
แว น แวน
อะไรอ่ะ
มันคืออะไรอ่ะ
มันพาเราทำอะไรเนี่ยอะไร
อุ้ยแต่อย่างนี้ใหญ่มากอะนะ ไปเลยเนี่ยจบ
ไม่